ยังจำกันได้ไหมครับผมเพลงนี้ ชื่อเพลงว่าอะไรนะฮะ เหงาคำที่เธอบอกกันทุกคืน เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพ้อไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆได้ไปบ้างไหม ไม่อยากฝันข้างเดียว เธอหากว่าเธอเห็นใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกทางแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก กลัวกลัวทุกอย่างคือรักข้างเดียว กลัวกลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจก็ใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกทางแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก โอ้ โอ้ อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดเธอเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน คงไม่ควรทำให้รัก สำหรับคนที่อกหักอยู่นะฮะตอนนี้ ใกล้หน้าฝนแล้วนะคงต้องทนเหงาต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแฟนคลับพี่นัททิวด้วยนะฮะโอ้โห วันนี้ดีใจมากที่ได้ขึ้นเวทีเดียวกับนักร้องศิลปินอินเตอร์ของเรานะฮะ พี่นัททิวนะฮะ ขอโทษทีที่พูดไม่ชัดนะครับผม สอเสืออักเสบครับช่วงนี้เดี๋ยวชินเมื่อไหร่เดี๋ยวพูดชัดแน่นอนนะฮะอ่ะ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้มาบูธนี้เนี่ยเขามีแจกของด้วยนะ รู้ไหมว่าอะไรครับ รู้ไหมฮะ ยิ่งกว่ากอดอีก จริงๆรู้ไหม มูลค่านี่หลายหมื่นเลย โทรศัพท์มีใครยังไม่สมัครบ้างครับมีไหม แสดงว่าสมัครหมดแล้วเหรอครับ นี่บอกเลยนะว่าแจกฟรีๆเลยนะครับหนึ่งเครื่องแค่ไปเขียนชื่อแล้วหย่อนลงไปในกล่องนั้น รับรองว่าเนี่ยถ้าได้ก็เอามาให้พี่ก็ได้ นะฮะพี่อยากได้นะ หารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เอส หก นะครับ แลกกันไหม ไปสมัครก่อนนะเดี๋ยวพี่เอามาแลกนะฮะถ้าใครยังมีเวลายังมีเวลายังมีเวลานะครับเดี๋ยวแฟนคลับผมฟังผมร้องเพลงก่อนปุ๊บพอผมร้องเสร็จปุ๊บ ไปสมัครได้เลยส่วนแฟนคลับพี่แมทธิวนะครับ ยังมีเวลา <laughs> ยังมีเวลานะครับตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงนะสำหรับผมนะครับก็ ข้างหน้าเริ่มจะง่วงนอนแล้วเจอเพลงช้าเข้าไปซึมเลยใช่ไหมอกหักแล้วหนู ฮะ ไม่อกหักน้องเพิ่งสิบสอง สิบสามโอ้โหทายผิดนิดเดียวอันนี้หมูค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นนะ ล้อเล่นไม่หมูหรอกก็แค่หนู นะฮะไม่แซวไม่แซวนะครับ